สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านว่าจะเป็นแบบไหนลักษณะยังไง ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ยู เอ็น ซี แล้วผมบอกได้เลยว่านักสะสมมือสมัครเล่น ที่เพิ่งจะเริ่มเก็บหรือว่านักสะสมมือสมัครเล่นที่ ห้าปีก่อนนั้นไม่มีแน่นอนครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ครับผมรับรองได้เลยว่าไม่มีครับแม้แต่ผมเข้ามา ในวงการเป็นสิบปีแล้ว เมื่อก่อนผมไม่ได้อัดคลิปอะไรเลยนะครับผมแค่สะสมมาเรื่อยๆแต่ผมไม่ได้คิดนึกไม่ฝันเลยว่าจะมีราคาราคาขึ้นมาจริงๆ ผมก็เลย ลองไปถามดูที่กองกษาปณ์ว่ามีไหมเมื่อสักหกปีหรือเจ็ดปีก่อนเขาบอกว่าหมดไปตั้งนานแล้วเขาว่างี้ครับท่านพูดไม่ออกเลยครับท่าน เพราะว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นถูกนักสะสมมือระดับมืออาชีพเอาไปหมดแล้วครับท่าน ที่เหลือก็เอามาใช้ในหมุนเวียนหมดนั่นแหละครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ล่ะครับ สำหรับ จุดซื้อขายนะผมจะจี้อยู่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับท่านตอนนี้มาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย ด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยอืมเราเห็น ดำปีไปหมดเลยครับท่านสำหรับสีทองครับคือ เหรียญไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับอีกสักวันสองวันผมจะบอกวิธีการล้างเหรียญนะครับท่าน ว่าล้างกันแบบไหนถึงจะได้ สวยงามสีวิ้งขนาดนั้นครับท่าน แล้วผมจะ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชเห็นชัดเจนนะครับท่านดูใกล้ไปเลยครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านนี่ครับ บรมรูปพระองค์ท่านดูครับ ไล่จากด้านล่างมาเลยครับเนี่ยครับสวยงามขนาดไหนครับนี่ครับแล้วก็เบื้องหน้าพระองค์ท่านแล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ไล่ มาด้านหลังนี่ครับว่าสวยงามขนาดไหนครับ สวยงามจริงครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านโอ้โหสุดยอดจริงครับท่าน ส่วนจุดซื้อขายครับนี่ครับจุดแรกครับมาดูด้านหน้าเลยครับนี่เห็นไหมรอยแตกร้าวนี่เป็นเหรียญสามขอบไปแล้วครับเนี่ยนี่ครับ ดูด้านนี้ครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านนี่ครับเห็นเต็มๆเลยครับดูใกล้ๆไปเลยครับมันสามขอบจริงไหมนี่ครับสามขอบแน่นอนครับท่านเบื้องหน้าพระองค์ท่านนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ ขอบที่สามอยู่ตรงกลางนี่ครับขอบแรกสีเงินขอบที่สองตรงกลางแล้วขอบที่สามก็สีทองด้านในครับนี่ครับเป็นเหรียญสามขอบครับ หรือว่าเป็นเหรียญไส้แตกนี่แหละครับท่านพูดกันตามตรงเลยคืออย่างนี้แหละครับท่านเหรียญนี้ เขาถ้ามีแบบนี้นะครับท่านเห็นชัดเจนแบบนี้แล้วก็รับรองเลยได้ชัวร์เลยครับท่าน สามร้อยห้าสิบถึง สี่ร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับท่านสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับท่านราคาเต็มๆเลยครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับท่าน โอกาสรวยมีเยอะนะครับถ้าท่านมีเยอะรวยเยอะเยอะเลยนะครับนี่แบบนี้ครับหายากมากครับท่าน อีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับรู้สึกว่าจำนวนผิดสังเกตครับเนี่ยครับ นี่ครับที่ปลายปากกาบนจี้อยู่นี่ครับ เห็นไหมสังเกตดูให้ดีครับดูใกล้ไปเลยครับ ดูใกล้กับไม่ชัดซะกล้องผมเป็นยังไงก็ไม่รู้นี่ครับตรงนี้แล้วครับอีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับจุดนี้เส้นหนึ่งแล้วจุดที่สองคือตรงนี้ครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งขอบเฟืองเหรียญนี้นะครับโอเคนะครับเรามาดูครับเนี่ยด้านหลังครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับเนี่ย ประเทศไทยอักษรบิว สามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับอักษรบิวนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่าน ปกติแล้วปีสองห้าสามเจ็ดนี้จะไม่มีเหรียญสองขอบสามขอบอะไรเลยครับท่านไม่มี เหรียญ ที่เป็นเส้นแตกเลยนะครับท่านแต่ทำไมเหรียญ เหรียญนี้มีเฉยเลยครับท่านนี่ครับกลายเป็นสามขอบนี่ครับ ปกติจะไม่มีเลยครับปีสองห้าสามเจ็ดนี้ผมดูมาเป็นพันๆเหรียญนะครับท่านไม่มีเลยครับท่าน ส่วนตรงกลางนี้คือวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาท อาราบิกนะครับ ดูดีกว่าครับ ชัดเจนเลยนะครับสิบบาทไทยสิบบาทอาราบิกครับและตัวหนังสือ แม่น้ำเจ้าพระยานี้ก็ไม่มีเหลือสักลำเลยครับท่านแสดงว่าเหรียญนี้สมบูรณ์แบบพอสมควรนะครับท่าน เรามาดูครับว่าปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่โอ้โหเยอะมากเลยครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญเลยนะครับท่านโอ้โหเยอะมากครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเศษๆครับ ในระดับยูซีนะขออยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทครับท่าน หนึ่งร้อยบาทเลยนะครับก็สูงโอกาสนะครับท่านหนึ่งร้อยบาทเนี่ยในระดับ ยู เอ็น ซี คือเหรียญยังไม่ได้ผ่านการใช้อะไรเลยนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับตกอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ